พูดถึง DigiLife Marketing อาทิตย์นี้นะครับแน่นอนว่าวันพุธนี้คือวันที่ห้าธันวาคมวันพ่อ
ครับ
นะครับก็จะมีเรียกว่าเราก็เริ่มรู้สึกบรรยากาศการพูดถึงคุณพ่อมากขึ้นนะครับเริ่มมีการเรียกว่ามีมีการพูดถึงอะไรเยอะๆทีนี้เนี่ยเราก็เลยหาแคมเปญที่เกี่ยวกับพ่อบนออนไลน์มาฝากกัน
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือแคมเปญของ dtac คือ dtac ในปีนี้นะครับเขามีแคมเปญชวนเชิญให้คนเนี่ยกลับมาคุยกับพ่อคือผมว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาก็คือนะคือแบบว่าเล่น Facebook แล้วบอกรักพ่อบน Facebook กัน
แต่จริงๆพ่อไม่ได้เล่น Facebook
พ่อไม่เล่น Facebook นะเออนะครับแต่ทีนี้ทำยังไงนะครับคือ
เออครับ
dtac ก็เลยทำบอกว่าเป็นทำอินโฟกราฟิกสร้างอวตารนะครับ
สร้างพ่อตัวเองนี่แหละครับ
สร้างพ่อตัวเองนะครับตอนแรกสนุกจากนั้นเริ่มหาคำตอบนะครับคือเขาจะถามบอกว่าพ่อของคุณชอบอะไรพ่อของคุณฟังเพลงอะไร
ครับ
พ่อของคุณกรุ๊ปเลือดอะไร
กรุ๊ปเลือดอะไร
พ่อของคุณชอบสีอะไรนะครับพูดตรงนะหลายๆอันผมยังตอบไม่ได้เลย
ครับ คือมันมีหลายข้อจนหลายบางข้อเรารู้สึกว่า เฮ้ย ไม่รู้ว่ะ ใช่ไหมฮะ
พ่อถัดมือซ้ายอันนี้คำถามพ่อแต่งงานมาแล้วกี่ปี
โอ้โห
ผมว่าหลายคนไม่รู้คำถามนี้นะ
ครับ
หรือพ่อหนักกี่กิโลก็ไม่รู้นะครับเสร็จแล้วพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้พิมพ์พิมพ์แบบเป็นเหมือน message บอกว่าบอกพ่ออะไรอย่างเงี้ยไปนะครับน่ารักก็รักนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะสร้างอินโฟกราฟิกเนี้ยไปขึ้นบนหน้า wall ของเราอืมให้เรารู้กันว่าสนุกนะครับเป็นแผนอินโฟกราฟิก
อืม ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยเขาก็มีโฆษณาด้วยให้ดูด้วยนะครับซึ่งเป็นโฆษณาตอนนี้ที่แบบว่าจริงๆ
ครับ
dtac ปล่อยตัวเมื่อวาน
ครับ
นะฮะก็เป็นโฆษณาที่แบบว่าชวนเชิญให้คนเนี่ยกลับไปตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณคุยทุกเรื่องเนี่ยกับพ่อนะคือเหมือนไอ้เรื่องที่เมื่อกี้ถามว่ารู้ไหมอูกินอะไรร้านอาหารอะไรชอบอะไรผมพอรู้นะ
ฮะ
หรือเพื่อนชอบไปช้อปปิ้งที่ไหนอะไรรู้หมดพ่อไม่รู้
ไม่ไม่ ทำไมถึงไม่รู้จริงๆแล้วจริงๆแล้วตอนที่ระหว่างที่ตอบคำถามที่เขาถามเรามาเนี่ย
ไม่รู้เออทำไมไม่รู้
เราก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เดินไปถามพ่อเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นแคมเปญที่เชิญชวนให้คนเนี่ยกลับไปคุยกับพ่อ
ใช่นะครับ ครับ
นะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ก็โทรศัพท์ไปหาพ่อนะครับได้คุยกันคือครับ
อืม ใช่ ซึ่ง dtac เนี่ยก็ออกแคมเปญนี้มาเพื่อที่จะโปรโมทว่าวันที่ห้าธันวาคมเนี่ยเขาลงทะเบียนรับสิทธิ์โทรฟรีหาพ่อได้ด้วย
อ๋อครับ
นะครับก็เรียกว่าเป็นแบบเป็นแคมเปญที่คิดต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ออนไลน์ viral video แล้วก็ตัว product สุดท้ายคือโทรหาคุณพ่อ
ครับ
นะครับอันนี้คือเล่าสนุกสู่กันใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปดูที่ facebook dot com slash dtac
อ่า
นะครับก็คือของ dtac dtac นั่นเอง
ครับผม
อืม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ กลับมาช่วงสุดท้ายในช่วงแอปรีวิวครับ